สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะปักกี้นะคะ จะมาเปลี่ยนหลอดไฟให้อุ๋งอิงค่ะพอดีไฟห้องน้ำมันเสียค่ะแล้วตอนนี้เราก็จะมาเปลี่ยนหลอดไฟกัน ปักกี้ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนได้ไหมนะคะแต่หลอดนี้แตกค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนกันเลยนะคะ
เมื่อกี้ระวังตกนะ
แล้วหลอดไฟที่เราเลือกใช้ในตอนนี้นะคะก็คือ60 โวลต์นะคะ แล้วก็ เป็นยี่ห้อ Panasonic ค่ะ นี่ค่ะคือหลอดไฟของเราที่นั่นค่ะ โอเคกำลังจะขึ้นไปเปลี่ยน
ต้องการคนจับไหมคะ
ไม่เป็นไรอะค่ะโอ๊ยเปิดน้ำค่ะจะอาบน้ำ
โอเค ทำไมเธอไม่ปิดน้ำระวังมันดูดนะ
ไม่ดูดค่ะ ดูดไหมคะ ถ้าดูดถีบกูนะคะ
ร้อนไหม
ร้อนมากเลยค่ะอีสัตว์ หลอดไฟค่ะถ้าดูดถีบกูด้วยวันนี้เท้าเปียก เท้าเปียกนะคะอีสัตว์
เดี๋ยวถ่ายคลิปถ่ายคลิปได้
ตอนนี้เราต้องเอาหลอดไฟนี้ออกก่อน ซึ่งหลอดไฟนี้มันไหม้นะคะ เนี่ยรอยไหม้ดำๆ
มา อ่ะฮะ อ่า
นี่เราใส่ถุงเสื้อไว้ก่อน เราอย่าทำแตก เพราะในนี้มันมีสารประหลอด เป็นส่วนประกอบ ซึ่งสารประหลอดเป็นอันตรายต่อ มลภาวะ เป็นต่อธรรมชาตินะคะ นี่นะคะ เราก็เปลี่ยน
เสร็จแล้ว
แค่นี้นะคะ เสร็จแล้ว แต่ถ้าเราเปลี่ยนให้เราจับ2ตัวนะคะ ถ้าเรามาจับหลอดมันอาจจะดูดได้ไฟค้างก็ยังอยู่นะคะ ค่ะ เดี๋ยว
ไปเปิดดูสิคะ
นะคะ ก่อนที่เราจะนี่เราต้องทดสอบก่อนนะคะ ก่อนอื่นเราต้องเอาคัทเอาท์ขึ้นก่อน ระวังด้วยนะคะ ถ้าเท้าเปียกไฟอาจจะดูดได้ ดูดแล้วค่ะ
<laughs> เหี้ย
นี่ค่ะ เราจะลองเปิดไฟดูนะคะ ไฟออกแล้วค่ะ
ผี
ค่ะ
ค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ